อาจารย์ครับพุธที่แล้วเรานั่งอยู่ด้วยกันดูคำวินิจฉัยของศาลเรายังคิดว่าต้องใช้เวลาสัก2 สัปดาห์เป็นอย่างน้อยนะครับกว่าจะได้นายกปรากฏตอนนี้ได้แล้วอาจารย์อย่างเป็นทางการด้วยไอ้ความเร็วแบบนี้เนี่ยอาจารย์มองว่าเบื้องหลังมันสะท้อนอะไรมันมีอะไรอยู่เบื้องหลังครับ
ครับ คือมันต่อสู้แย่งชิงกันอย่างเข้มข้นนะคุณสุรชัย
ครับ
ค่ะ
ระหว่างฝ่าย ชินวัตร กับฝ่ายวงษ์สุวรรณ นะครับ คือถ้าเราดูเค้าโครงของเรื่องนี้เนี่ย เราก็จะเห็นได้ว่าตั้งแต่ก่อนหน้านี้ในการที่จะนำเอา คุณเศรษฐาออกไปเนี่ย ก็เราจะได้ยินข่าวการขับเคลื่อนจากบ้านป่า
ครับ
แล้วก็คุณทักษิณเองก็ พูดถึงว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือคนที่อยู่ในป่า นะครับนั่นก็หมายความว่าเราก็มองว่าไอ้คนที่อยู่บ้านป่าเนี่ยก็คงจะอยู่เบื้องหลังในการที่จะขับเคลื่อนเอาคุณเศรษฐาออก แล้วก็เรื่องไปจนถึงศาลรัฐธรรมนูญแล้วก็มีการต่อสู้กันผมคิดว่ามีการต่อสู้กันอย่างเข้มข้นมาก
ค่ะ
ในศาลรัฐธรรมนูญเองเพราะว่าเสียงของศาลรัฐธรรมนูญนั้นมันสูสีมาก
ครับ
ระหว่างฝ่ายที่จะให้คุณเศรษฐาอยู่ต่อกับฝ่ายที่จะให้คุณเศรษฐาพ้นจากตำแหน่งนะครับ 5-4 ซึ่งสะท้อน การต่อสู้การช่วงชิงแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ย ฝ่าย 5-4 ที่ให้คุณเศรษฐาพ้นตำแหน่งก็ชนะไปอันนั้นเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นชัยชนะ ของฝ่ายวงษ์สุวรรณนะครับที่สามารถนำเอา คุณเศรษฐาออกไปได้
ครับ
ทีนี้เนี่ยพอเช่นนั้นแล้วเนี่ยโอกาสมันก็เปิด โอกาสทางการเมืองที่จะ ดำรงช่วงชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีกัน แล้วก่อนหน้านั้นเนี่ยเราก็จะได้ยินข่าวว่า มีนักการเมืองคนหนึ่งก็จะออกมาพูดในประเด็นนี้ว่าจะมี ลักษณะของ งูเห่าอะไรต่างๆบ้าง ทีนี้เนี่ยการช่วงชิงเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นในช่วงบ่ายนั่นเลย
ค่ะ
ซึ่ง ในภายหลังเนี่ยเราก็ทราบว่ามันมีการเคลื่อนไหว ในการนัดแนะระหว่างพรรคการเมืองเข้ามา ในช่วงบ่ายๆจาก
ครับ
เข้าใจว่าหรือว่าวิเคราะห์ประเมินกันว่าน่าจะเป็นฝ่ายวงษ์สุวรรณ
อืม
ในช่วงต้นแล้วก็ต่อมาเนี่ยฝ่ายชินวัตรก็ได้ ทราบเรื่องก็เลยรีบเคลื่อนไหวต่อช่วงชิงกันต่อ
อืม
นะครับแล้วก็นัดกันไปบ้านจันทร์ส่องหล้าแล้วก็เลยออกมา ในลักษณะที่ว่า มีคุณชัยเกษมเข้ามา ทีนี้พอคุณชัยเกษมเข้ามาเนี่ยก็มีการ เคลื่อนไหวกันต่อจนกระทั่งชื่อนั้นหลุดออกไป แล้วก็กลายมาเป็นคุณแพทองธารแล้วเราก็จะสังเกตได้ว่า อาการที่ทำให้เรามีความมั่นใจในการวิเคราะห์เนี่ยก็มีมากขึ้นเมื่อนักข่าวไปถามพลเอกประวิตรแล้วก็มีปฏิกิริยาตอบโต้ ที่ค่อนข้างจะดูฉุนเฉียวและก็มีอารมณ์นะครับ
ครับ
ว่าเขาชนะใน ขั้นต้นก็คือสามารถเอาคุณเศรษฐาออกแต่แพ้ในการช่วงชิงการจัดตั้ง รัฐบาล นะครับ
ค่ะ
นั่นแหละครับ <laughs> การที่เราเห็นมันก็เลยช่วงชิงกันเร็วมากในช่วงนี้นะครับ
อืม
อาจารย์คะ
แล้วก็มีข่าวต่อเนื่องมาว่าจะเอาฝ่ายวงสุวรรณออกไม่นำเข้ามาในครม.ต่อไป
ค่ะ เออ
ครับ
ค่ะถ้าอาจารย์มองว่าเป็นการช่วงชิงระหว่างครอบครัวของชินวัตรกับทางวงสุวรรณแล้วมามีข่าวบอกว่าณวันนี้อาจจะมีการกัน ทางพลเอกประวิตรเนี่ยออกจากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาลแล้วก็ออกจากวงโคจรของการทำงานของรัฐบาลที่มีนายกรัฐมนตรีที่ชื่อแพทองธารไปด้วย ให้อาจารย์ประเมินก่อนทิศทางของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหลังจากนี้เนี่ยค่ะจะหายออกไปเลยหรือจะยังคงอยู่เบื้องหลังแล้วจะมีใครเข้ามาช่วยเสริมทัพในการทำงานของฝากฝั่งของพลเอกประวิตรอีกไหมคะ
เขาไม่หายหรอกครับ
ค่ะ
เขาก็คงยังดำเนินงานทางการเมืองต่อแล้วก็คงจะเตรียมการ ที่จะตอบโต้ในจังหวะต่อไป
อื
นะครับเพราะงั้นเนี่ยเราก็อาจจะเห็นนี่แหละเรื่องของคุณแพทองธารที่ถูกขุดคุยเข้ามา
ม
ตั้งแต่ในเรื่องของ ข้อสอบรั่ว
ค่ะ
เรื่องของ ที่ดินยายเนื่อม
เอาพาย
หรือเรื่องราวอื่นๆคือพูดง่ายๆก็คือว่า ตอนนี้เนี่ยทางคุณแพทองธารเนี่ยก็จะต้องเผชิญหน้ากับการถูกตรวจสอบอย่างเข้มข้นภายใต้กลไกของ ทางซีกที่เป็นศัตรูทางการเมืองของคุณทักษิณในปัจจุบันเนี่ยนะครับแล้วก็อันที่จริงเนี่ยถ้าจะว่าไปนะครับ ศัตรูทางการเมืองของคุณทักษิณเนี่ยก็ไม่ได้มีแต่เฉพาะวงสุวรรณนะครับก็ยังมันมีโจทย์เก่าอีกเยอะเลย
ค่ะ
ครับ
นะครับที่จะ ร่วมกันตรวจสอบนะครับเพราะงั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่า งานนี้คุณแพทองธารก็คงจะต้องเผชิญหน้ากับหลายสิ่งหลายอย่างที่เธอไม่เคยเผชิญมาก่อนในอดีตนะครับ
ครับ อาจารย์เอาคุณผลักดันคุณอุ๊งอิ๊งขึ้นเป็นนายกตอนนี้ไม่เสี่ยงไปหน่อยแล้วครับสำหรับบ้านชินวัตรและพรรคเพื่อไทยดูเหมือนว่าเขาเตรียมพร้อมสำหรับปี 70 มากกว่าที่จะมาเป็นเอาช่วงเวลานี้นะครับ
ครับมันก็มีความเสี่ยงแต่ว่ามันก็ไม่มีทางเลือกนะครับ
ครับ
เพราะว่าคุณชัยเกษมนั้นถึงแม้ว่าจะมีคุณวุฒิและก็วัยวุฒิที่สูง แต่ว่า ทางสสในพื้นที่เนี่ยเขาก็ประเมินว่าไม่สามารถที่จะทำคะแนนให้กับพรรคเพื่อไทยได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ได้รับการตอบสนองประกอบกับสิ่งที่คุณชัยเกษมพูดเกี่ยวกับเรื่อง112ในอดีตก็ถูกหยิบยกขึ้นมาจากพรรคร่วมรัฐบาลว่าจะไม่เอา คนที่แก้ไข112ซึ่งก็มีนัยยะถึงคุณชัยเกษมโดยตรงเพราะฉะนั้นเมื่อคนในพรรคเดียวกันที่เป็นสสก็ไม่เอา คนที่จะ ชวนมาร่วมรัฐบาลก็ไม่เอาเพราะงั้นเนี่ยข้อเสนอของคุณชัยเกษมก็เลยพับไป แล้วก็ประกอบกับว่าถ้าเกิดเสนอคุณชัยเกษมขึ้นมาเนี่ยดีไม่ดีก็อาจจะถูกคนร้องในเรื่องของการครอบงำพรรคการเมืองได้อีกนะครับ
ค่ะ
ครับ
เพราะงั้นเนี่ยหลายเหตุผลผสมปนเปกันไปก็ไม่มีทางเลือกก็คือจะต้องเอาคุณแพทองธาร ทีนี้คุณแพทองธารเธอเองเนี่ยก็มีความปรารถนาที่จะเป็นนายกด้วยตัวเองด้วยนะครับ
ครับ
อาจจะได้รับการสนับสนุนจากคุณเศรษฐาและก็จากสสก็เลยทำให้เกิดความ ฮึกเหิมที่อยากจะดำรงตำแหน่งนี้ เสียเองนะครับทีนี้ความเสี่ยงที่ต้องเผชิญก็อย่างที่เราได้พูดกันเบื้องต้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในขั้นต้นเนี่ยผมคิดว่าเขาก็อาจจะมีมาตรการลดความเสี่ยงลงระดับหนึ่งนะครับคือ มาตรการลดความเสี่ยงอันนี้เนี่ยก็คือเรื่องของการแต่งตั้งครม.ที่จะชุดใหม่ที่จะมาเนี่ยก็คงจะมีการตรวจสอบอย่างรายละเอียดนะครับ
ครับ
เรื่องของประวัติคนไหนที่มันล่อแหลมต่อปมปัญหาจริยธรรมที่จะทำให้คนถูกร้องภายหลังได้เนี่ยก็อาจจะต้องคุยกันหนักว่าจะเอามาหรือเปล่า อย่างเช่นยกตัวอย่างอย่างคุณธรรมนัสเนี่ยจะถูกตั้งมาเป็นรัฐมนตรีไหม หรือแม้กระทั่งคุณชาดาจะถูกตั้งมาไหม หรือว่าคนอื่นๆที่เคยมีประวัติที่เป็นวิญญูชนรู้กันนะครับต้องใช้คำศัพท์ศาสตร์นะครับว่าเป็นยังไงนะฮะ
ครับ
ค่ะ
เพราะงั้นเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นปมปัญหาแรกที่เธอจะต้องเผชิญนะครับถ้าหากว่าผ่านไปได้แล้วก็ทั้งคนที่ มีประวัติใสสะอาดโปร่งใสก็ผ่านด่านนี้ไป
ครับ
แต่ว่า ปัญหาก็คือว่ามันไม่ได้ปัญหาของคุณแพทองธารเนี่ยมันไม่ได้มีแต่เฉพาะกับการกระทำในปัจจุบันและอนาคต การกระทำในอดีตก็ถูกจุดขึ้นมาด้วย นะครับและตรงนี้แหละมันแก้อะไรไม่ได้การกระทำในอดีตเพราะมันผ่านมาแล้วแล้วประเด็นเรื่องจริยธรรมเนี่ยมันครอบคลุมไร้กาลไร้เวลาตามไปจนถึงโน่นแหละสมัยที่เป็นนักศึกษาอย่างที่คุณช่อพรรณิกาโดนอ่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คุณแพทองธารก็มีโอกาสที่จะโดนได้เช่นเดียวกันนะครับอันนั้นเนี่ยมันก็ถ้าจะลดความเสี่ยงก็คือต้องหาทีมทนายดีๆมาเตรียมการเอาไว้ก่อนนะแล้วก็หาข้อมูลที่จะมา
ค่ะ
ดำเนินการถ้าหากว่าถูกฟ้องร้องไป นะฮะอันนั้นก็คือสิ่งที่เขาจะต้องเตรียมการนะครับรวม
ครับ
ค่ะ
ทั้งเรื่องของนโยบายอื่นๆนะครับก็อาจจะต้อง มาพิจารณาอย่างเช่นเราก็เห็นได้ชัดว่าอย่างเรื่องเงินดิจิทัลเนี่ยนักข่าวถามก็ไม่ได้พูดชัดเจนเลยว่าจะทำหรือไม่ท
อืม
ครับ
ำเราก็จะมาบอกว่าจะต้องไปคุยกันก่อน เพราะเขาก็เองก็รู้ว่าทำเนี่ยก็มีคนประกาศอยู่แล้วว่าจะมีฟ้องแน่เนี่ยประกาศในไทย PBS นั่นแหละเห็นนักวิชาการบางท่านก็ประกาศอยู่
ค่ะ
ครับ
อันนั้นก็เป็นสิ่งที่ต้องเผชิญเพราะงั้นเนี่ยถ้าจะลดความเสี่ยงเนี่ยเขาก็อาจจะปรับรูปแบบโครงการ
อืม
ไปนะครับไม่ทำเป็นดิจิทัลแล้วก็อาจจะลดจำนวนวงเงินลดกลุ่มเป้าหมายอะไรต่างๆนะครับ
ค่ะ
อันนั้นก็สามารถลดความเสี่ยงได้ในบางระดับแต่อย่างไร
อืม
ครับ
ก็ตามเนี่ยถึงแม้ว่าจะลดความเสี่ยงได้หลากหลายเนี่ยแต่ผมคิดว่าบางทีมันก็จะหลุดอยู่เพราะว่าคนที่มีอิทธิพลทางความคิดต่อคุณแพทองธารก็คือคุณทักษิณ แล้วก็คุณแพทองธารก็พูดชัดว่าจะนำวิสัยทัศน์ของคุณทักษิณเนี่ยมาใช้ ทีนี้เนี่ยคุณทักษิณบางครั้งเนี่ยเขาตัดสินใจเนี่ยโดยมีความเชื่อมั่นในอำนาจของตัวเองมากจนเกินไปแล้วมันทำให้เกิดความพลาดได้ง่าย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณแพทองธารพลาดเนี่ยผมคิดว่าก็พลาด ที่เกิดจากคุณทักษิณนั่นแหละเหมือนกับกรณีคุณเศรษฐานี่แหละที่พลาดก็เนื่องจากว่าพลาดจากความต้องการของคุณทักษิณที่พยายามผลักดันให้คุณพิชิตเข้ามาเป็น
อืม
รัฐมนตรี
ครับ
ค่ะในมุมมองของอาจารย์ค่ะอาจารย์มองว่าการที่คุณแพทองธารเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยมันส่งผลยังไงต่อครอบครัวชินวัตรคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคนน่าจะมองเป็นสองมุมมุมหนึ่งว่าตอนนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ครอบครัวชินวัตรกลับมาผงาดอีกครั้งหนึ่งกับอีกมุมหนึ่งมองว่ากลายเป็นว่าคุณทักษิณจะขยับขับเคลื่อนทางการเมืองใดๆหลังจากนี้ต้องเพิ่มความระมัดระวังแล้วก็อยู่ในกรอบมากยิ่งขึ้นอาจารย์มองว่ากลับมาผงาดหรือว่าตอนนี้จะต้องควบคุมให้ทุกอย่างมันอยู่ในกรอบและสามารถควบคุมได้อะค่ะ
คือคำว่าพังงาดเนี่ยก็คือหมายความว่าได้รับการยอมรับอย่างแพร่หลายจาก ประชาชน
ค่ะ
แล้วก็อาจจะส่งผลให้คะแนนนิยมเพิ่มขึ้นนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยผมคิดว่ามันไม่เกิด นะไม่มีทางพังงาดในลักษณะนี้ได้
อืม
เพราะว่าวิถีความคิดหรือว่าแบบแผนการปฏิบัติเท่าที่ฟังคุณแพทองธารแล้วก็ดูลักษณะของพรรคเพื่อไทยเองก็ยังเป็นลักษณะของการเมืองแบบเก่าอยู่ ถึงแม้ว่าจะบอกว่า ตัวเองเนี่ยเป็นคนรุ่นใหม่แต่ก็คือใหม่แต่อายุแต่ว่าวิธีคิดและก็แบบแผนการปฏิบัติทางการเมืองต่างๆเนี่ย ก็เป็นการเมืองที่ไม่ได้แตกต่างจากเดิมที่ใช้ระบบอุปถัมภ์อำนาจ เป็นหลักนะ
ครับ
ไม่ได้ใช้เรื่องของตัววิสัยทัศน์ธรรมาภิบาลหรือว่าเรื่องของการมีส่วนร่วมอย่างแท้จริงก็คือ มีลักษณะว่าจะพูดว่าจะใช้อย่างนั้นแต่ว่าในการปฏิบัติเองเนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ทำให้เห็นได้ว่าแบบแผนเกือบทุกอย่างก็ยังเป็นการเมืองแบบเก่าอย่างเช่นยกตัวอย่างการ หมุนเวียนแต่งตั้ง รัฐมนตรีหรือกับการพยายามที่จะผลักดันคนที่มีปมปัญหาในมาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เป็นต้นนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็เป็นแบบการเมืองแบบเก่าหรือแม้กระทั่งตัวนโยบายเองอย่างนโยบายเงินดิจิทัลกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยอันนั้นก็เป็นวิธีคิดเศรษฐกิจแบบเก่าตั้งแต่ยุคสมัยคุณทักษิณนะที่คิดว่าการใช้เงินลงไปในระบบเศรษฐกิจแล้วก็จะกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็สร้างความยั่งยืนทางเศรษฐกิจได้ซึ่งมันผิดอย่างสิ้นเชิงเพราะว่าการที่จะ รื้อฟื้นเศรษฐกิจเนี่ยมันต้องลงทุนในระดับขั้นพื้นฐานลดการผูกขาด
ครับ
มากกว่าที่จะไปในมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างฉาบฉวยดังที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าแบบแผนความคิดเหมือนเดิมเนี่ย
ครับ
มันก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ
ครับ ครับเอาละครับช่วงนี้พูดคุยกับอาจารย์พิชัยเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณอาจารย์นะครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ